อ่าเรามาดูในส่วนของเว็บดูผังองค์กรนะครับ แล้วก็ดูค่าคอมมิชชั่นนะครับ ตรงนี้จะเป็น ลิงก์เว็บนะครับ เพื่อเข้าดูองค์กรของเรานะครับ แล้วก็ดูค่าคอมมิชชั่นในแต่ละวันนะครับ สำหรับคนที่ทำการตลาดนะครับ ก็จะได้รับค่าจับคู่นะครับในการเทรดนะครับ โดยเราจะต้องทำสองสายงานนะครับทำซ้ายและขวานะครับ และทำให้ ยอดการเทรดนะครับ balance นะครับ เราจะได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับ ก็ต่อเมื่อ ทีมงานฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของเรานะครับทำ balance ได้ตั้งแต่สามหลอตขึ้นไปนะครับ ก็จะได้ ค่าคอมมิชชั่นเกิดขึ้นนะครับ ในแต่ละอาทิตย์นะครับ ตรงนี้ตัดจ่ายค่าคอมมิชชั่นนะครับ เป็นรายอาทิตย์นะครับ สำหรับคนที่ต้องการดูผังองค์กรนะครับ ก็ให้กดขีดสามขีดซ้ายมือบนนะครับ สำหรับคนที่ต้องการเข้าไปเอาลิงก์แนะนำนะครับ ให้กดตรง Register นะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าคนที่ต้องการดูผังองค์กรนะครับ ให้กดที่ Organizational นะครับ และเข้าที่ Team Chart นะครับ ก็จะเข้าไปดูผังองค์กรของตัวเองได้นะครับ ตรงนี้นะครับก็สำหรับคนที่ทำการตลาดนะครับ ก็สามารถเข้าไปเอาลิงก์แนะนำในการส่งต่อการแนะนำได้นะครับ หรือว่า เข้าไปดูในส่วนของค่าคอมมิชชั่นนะครับ ว่าในแต่ละวันนะครับ ค่าคอมมิชชั่นขึ้นมาที่เท่าไหร่ ตี balance ไปแล้วเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้จะเห็นได้นะครับในส่วนของค่า Deposit นะครับ ในแต่ละสายนะครับ แล้วก็ เข้าไปดูในส่วนของยอดการเทรดนะครับ ว่าแต่ละข้างนะครับสามารถทำการเทรดไปได้แล้วกี่หลอตนะครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับที่จะเข้าทำการ เทรดนะครับในแพลตฟอร์มนี้นะครับ ซึ่งจะทำการ Copy Trade จากเทรดเดอร์นะครับ ก็สามารถติดต่อทางผมได้เลยนะครับ สำหรับใครนะครับที่ถูกอกถูกใจการทำคลิปของแอดมินนะครับ ก็สามารถกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ กดไลค์ให้กับทางผมได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับ